หลายคนยังไม่รู้ว่าอำเภอวารินชำราบเรามีบุฟเฟ่ทุเรียนแบบนี้
ไอ้น้องสิไปใส่
เอาหมูยอมาส่งลูกค้า
เอาหมูยอมาส่งลูกค้าอยู่ใส่
นี่
อยู่ใส่
นี่
ร้านหมูกระทะนี่นะ
เออ
ป้าดโธ่
บไดิหิวได้นี่
บ่ได้หิว
มาเองเลยมือนี้เป็นลูกค้าที่สั่งหมูยอราคาส่งมาลงร้านเพราะว่าเฮ็ดย่ำหมูยอ เดี๋ยวพาเข้าไปดูที่ร้านปะหมูกระทะซีฟู้ดบุฟเฟ่ พี่น้อง อันนี้เจ้าของร้านสุดหล่อ
สวัสดีครับผม
<laughs> เปิดแล้วประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งครับวันนี้มีบุฟเฟ่ต์ทุเรียนด้วยนะครับทีนี้
ผมมาเพราะนี่เลยบุฟเฟ่ทุเรียน มา
มาดูครับขั้นตอนแกะเลย
หมูยอก็จัดในบุฟเฟ่ต์เลยนะ
หมูยอก็จัดในบุฟเฟ่เลยเหรอ
อาหารย่างได้เลย
ป๊าดหลายคนยังไม่รู้ว่าอำเภอวารินชำราบเรามีบุฟเฟ่ทุเรียนแบบนี้บางเรื่องจ้า อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับผม
หมอนทองของแท้เลยเค้กหน้าทุเรียน ยังไม่เคยเจอ ที่ไหนในร้านบุฟเฟ่เลยนะดูดิ น่ากินมาก
signature ประจำร้านก็จะเป็นยำหมูยอ
หมูยอที่เอามาส่ง
หมูยอที่
เอามาทำเป็นยำ
ตัวนี้ก็จะเป็น
ใส่ทะเลด้วย
ใช่หนังหมู
ให้อยู่วาริน ถ้าไม่อยากซื้อผมมาร้านนี้เลย ทุเรียนก็มีซีฟู้ดก็มีหมูยอก็มีครบแล้วราคาเบาๆจริงๆร้านนี้พิกัดเราอยู่เส้นเขาเรียกว่าถนนอะไรนะครับตรงนี้
กันทะลัก
กันทะลัก
เรียกก็คือเส้นมิกิมเตียง
เส้นไม่กิมเตียง
เส้น
ชื่อร้านว่า
พี่น้องหมูกระทะ
พี่น้องหมูกระทะสิคนหากับคนหากับพอเลย
แม่นครับ
นี่แม่พอ
เลย